สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The Chariot นะคะอ่า Ten of Cups นะคะ เอ้าตกลงมาเลยนะคะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles Nine of Pentacles นะคะ ในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ขึ้นมาบนหน้าไพ่ในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ คืออยู่ในระดับที่ดีเลยนะคะอยู่ในระดับที่ดี อยู่ในระดับที่ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเป็นใจให้กับคุณได้ ได้ ได้อย่าง ได้ ได้อย่างแบบลงตัวเลย คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมาในตรงนี้ คุณได้เฝ้ารอหรือมีการพยายามมาอย่างเนิ่นนาน และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นพยายามมาอย่างเนิ่นนานในตรงนี้ มันส่งผลดีขึ้นมา มันทำให้คุณนั้นสามารถมีการเหมือนกับขยับเขยื้อนหรือมีการเดินหน้าได้อะนะคะ ในตรงนี้เนาะ อืม มันเหมือนกับว่าตอน ตอนก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวตัวเองไปได้ไปไหนได้เลย ไม่กล้าที่จะใช้เงิน ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนงานใหม่ ไม่กล้าที่จะทำอะไรใน ไม่กล้าที่จะลงทุนอะไรตรงนี้นะคะ ในตอนนี้คือเหมือนกับว่าคุณกล้ามากขึ้น การเงินของคุณอ่ะมีมากขึ้นกว่าเดิม ในตรงนี้คุณสามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ โดยการที่จะใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องระวัง กับสองคุณนั้นมีเงินมากพอที่จะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เราบอกได้เลยว่าในเคสในกรณีที่ต้องการที่อยากจะลงทุน เพราะเห็นว่าตัวเองนั้นเริ่มมีเงินเยอะขึ้น หรือเริ่มมีรายได้รายรับเข้ามาในตรงนั้นมากขึ้นในตรงนั้น และคิดที่จะลงทุนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะในตอนนี้ อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ อย่างเช่นจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็อย่าเพิ่งไปลงทุนซื้อซะใหญ่โตนะคะ อย่าเพิ่งไปใหญ่โตตรงนั้น อย่าเพิ่งเล่นใหญ่ในตรงนี้นะคะ ถ้าจะ หวยลอตเตอรี่อะไรตรงนี้ก็อย่าไปซื้อเยอะนะ สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ สามารถที่จะ ซื้อได้ แต่ว่าอย่ามากนักนะคะ อย่าทุ่มสุดตัว อย่าเทมนตักนะคะ เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เหมือนกับว่าคุณกันกำลังเหมือนกับ ได้แค่เหมือนกับกำลังได้ไต่พ้น จุดที่ลำบากมาเท่านั้น แต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าจะสุข สุขสบายหรือสุขงอมขนาดนั้นนะคะ เพราะมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่า ตัวคุณนั้นตัวตัวคุณนั้นเพิ่งไต่เพิ่งไต่ขึ้นมา มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตกลงไปได้อีกในตรงนี้นั่นเองนะ ต้องระวังนะคะ ไหนๆก็ไต่ขึ้นมาแล้ว มี มีแสงสว่างเข้ามาแล้วในตรงนี้นะคะ อย่าตกลงไปให้มืดเหมือนเดิมนะคะ ในประมาณนี้นะ ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกแก้ไข ได้พบเจอคนดีๆแล้ว แล้วก็ อยากจะให้พลังงานเนี้ยอยู่กับคุณไปนานๆเนาะ ให้รักษาคนดีๆ คนคนนี้เข้าไว้ นะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆที่ที่เราพบเห็นในตรงนี้ คุณไม่ได้เจอบ่อยๆ หรือ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็ให้อยากจะให้รักษาสมดุล ไม่ว่าจะเป็นคนรักการงานการเงินในตรงนี้ ก็ให้สมดุลรักษาพลังงานนี้ดีๆ ดีๆในตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คนของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนของชาวราศีพฤษภ อ่า Ace of Pentacles Page of Swords The Temperance Five of Pentacles Ace of Swords ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึง ถึงในฝั่งของเขานะคะว่า เขาคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ของคุณ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา แล้วเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแปลกใหม่ เขาต้องรับมือมันให้ได้ แล้วก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน balance ให้มันลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการเงินของเขาเอง ความรู้สึกของเขาเอง หรือจะเป็น อุปสรรคอะไรต่างๆในในชีวิตของเขาเองก็ตาม เขาต้องเขาต้องการ ระยะเวลาต้องการโอกาสในการที่จะปรับสมดุลหรือปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้าหรือสอดคล้องกันในตรงนี้ให้ได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะต้องพยายามแล้วเขาก็เหนื่อยมาก ตัวคุณเองคุณก็พยายามแล้วคุณก็เหนื่อยมากเช่นกัน ทั้งสองคนมีความมีความที่เหมือนกันอยู่ตรงที่ว่าจะต้องพยายามในความสัมพันธ์ พยายามในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตในตรงนี้เป็นอย่างมาก นั่นเองนะคะ จะถามว่าคุณและเขาในตรงนี้เป็นดวงเกื้อหนุนกันไหม ใช่ เป็นดวงเกื้อหนุนกัน เมื่อเขามีคุณเขาก็มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต คุณมีเขาก็มีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลาที่มีกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น นะคะ คือมันมีข้อแตกต่างมีความแตกต่างกันอยู่ในตรงนี้เกิดขึ้น มันมีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีในตรงนี้เมื่อเวลาคุณเข้าไปในชีวิตเขาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณในตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราในตรงนี้นะคะในช่วงเวลาจังหวะนี้นั้น ตัวตนของเขาอ่ะเขาเองเขาก็เหมือนกับจะต้องปรับตัวเข้าหากับสิ่งใหม่ๆส่วนคุณเองก็จะต้องปรับสมดุลกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือพลังงานการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะพยายามรักษาสิ่งดีๆในตรงนี้เอาไว้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของคุณความรู้สึกของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะชาวราศีพฤษภนะ ของคุณนะคะได้ Six of Pentacles Nine of Swords Four of Wands Queen of Pentacles อ่า Three of Swords แล้วในฝั่งเขานะคะโอ้สักครู่นะคะ Page of Swords Nine of Wands Ace of Pentacles Two of Cups Ace of Pentacles ในความรู้สึกของคุณหรือความคิดความรู้สึกของคุณในตรงนี้นะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะมุ่งหน้าไปสู่ความมั่นคงความมั่งคั่งฉันอยากจะเป็นที่ยอมรับฉันอยากจะมีคนเป็นคนที่ อ่าสามารถที่จะทำอะไรก็ได้อยากจะมีเงินเยอะๆอยากจะมีงานที่มั่นคงมีงานที่เป็นหลักเป็นแหล่งในตรงนี้นะคะคุณพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตนเองสร้างความมั่นคงให้กับตนเองสร้างความพึงพอใจให้กับตนเอง คุณมีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะร่ำรวยสักวันหนึ่งฉันจะต้องมีฉันจะต้องเด่นฉันจะต้องดังให้ได้ในตรงนี้นะคะเหมือนคุณมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวเปรียบเทียบให้กับคุณอยู่หรือคุณนำนำตัวเองนั้นไปเปรียบเทียบกับใครสักคนหนึ่งในตรงนี้แต่ว่าตัวคุณนั้นยังไม่สามารถที่จะก้าวขั้นไปสู่เขาได้ บางทีบางครั้ง คนที่คุณนั้นกำลังเปรียบเทียบอยู่ในตรงนี้นะเขาอาจจะไม่ได้เป็นหวังเป็นเป็นดั่งที่คุณนั้นเห็นก็ได้เขาอาจจะสร้างภาพสร้าง สร้างจินตนาการให้กับคุณให้คุณนั้นคิดว่าเขานั้นมีดีและเขานั้นสวยงาม เป็นดั่งที่คุณนั้นมองเห็นในตรงนี้คุณจึงได้มีความอยากจะเป็นอย่างเขาแต่แท้จริงแล้ว เขาอาจจะมีแค่เปลือกนอกที่สวยงามแต่ข้างในเขาไม่ได้สวยงามเลยนะคะ แล้วส่วนตัวคุณในตรงนี้นะคะคุณมีความทุกข์มีความท้อใจมีความ อึดอัดเจ็บปวดใจ นะคะทรมานจิตใจในตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาสิ่งที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะให้มันเป็นในตรงนี้มันไม่ได้เป็นดั่งใจของคุณ คุณอยากมีเงิน ช่วงนี้บางเคสในบางกรณีบางท่านอาจจะถึงขั้นช็อตนะ อืม ถึงขั้นแบบช็อตหาเงินไม่ทัน จ่ายหนี้จ่ายสินไม่ทันในตรงเนี้ยก็ก็เป็นได้นะ อาจจะมีแค่ พอค่าเช่าบ้านค่ากิน ค่า ค่าสิ่งต่างๆได้แค่แบบสิ่งจำเป็นอะแต่ว่าสิ่งอื่นไม่สามารถที่จะ มีไปใช้จ่ายได้อะในตรงเนี้ยนะคะ คือนอกลู่นอกทางไม่ได้ ได้แต่สิ่งจำเป็น และก็ต้องพยายามที่จะ สร้างพยายามหา ถ้าไม่พยายามสร้างไม่ไม่พยายามหาหรือไม่พยายามที่จะประหยัดในตรงนี้ ก็คือไม่มีเลยในตรงนี้ก็คือมันมีมีจำนวนจำกัดแล้วก็มีแค่พอดี ใช้แล้วก็หมดไปในตรงนี้ก็คือหามาหมดไปเท่านั้นเอง ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะอาการนั้น ในบางเคสในบางกรณีอาจจะไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ เป็นความทุกข์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในการจับจ่ายใช้สอยในตรงนี้หรือเงินทองในตรงนี้อยู่นะคะ อืม คุณก็เลยเหมือนกับว่าในตอนนี้เรื่องราวความรักอะไม่ว่ารักยังไงเข้ามาก็ตาม แทบจะไม่สนใจเลย ไม่ได้อยู่ในจิตใจของคุณเลย แต่ถามว่า คุณต้องการความรักไหมใช่นะคะ แต่ว่าคุณเรื่องเงินสำคัญกว่านะคะ แต่ในบางเคสในบางกรณีที่เป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่กินกันแล้วในตรงนี้นะคะ คุณมองว่า คุณมอง คุณมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้เลย คุณต้องการ คุณต้องการความสุข เงินที่มากกว่านี้ สภาวะการเงินที่ดีกว่านี้ สภาวะการใช้ชีวิตที่ดีกว่านี้ ราบรื่นมากกว่านี้ แต่มันดูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ อมทุกข์ อึดอัด เศร้าใจ หม่นหมองในตรงนี้นะคะ คือหงุดหงิด เครียด วิตกกังวลในตรงนี้ นะคะซะส่วนใหญ่ในตรงนี้ คุณก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้ในกรณีที่เป็นคู่กันแล้วในตรงนี้นะคะ แต่ส่วนที่คนที่เป็นโสดในตรงนี้คือคุณเหมือนกับต้องการนะ ต้องการมีใครสักคนเข้ามาให้ความสนใจหรือให้ความรักมอบความรักได้ แต่คุณนั้นก็ เหมือนกับว่าไม่ได้วิ่งเข้าหาไม่ได้สนใจในตรงนั้น แต่ว่าต้องการมีความต้องการ แต่ว่าไม่ได้สนใจไม่ได้พยายามที่อยากจะวิ่งเข้าใกล้กับสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ต้องการที่อยากจะไปค้นหาอะไรในตรงนี้ แล้วก็ไม่มีการที่เหมือนกับ จะไปอยู่ในพื้นที่ที่ที่ทำให้ก่อเกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นเลย คุณแทบจะ ไม่ได้ยอมรับกับตรงนั้น ไม่ได้สนใจในตรงนั้นเลย แต่คุณนั้นก็มีความต้องการอยู่นะ อืม เหมือนกับคุณก็เหมือนกับลึกๆแล้วอ่ะอยากอยากจะมีฐานะที่มั่นคงก่อนมีเงินมีทองที่ดี การเงินการงานที่มั่นคง สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วในตรงนี้ก็ค่อยมีความรักในความมีความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็ได้นะ ส่วนในฝั่งของเขาในตรงนี้นะคะ มีความเหมือนกับว่า ในใจของเขาอ่ะมัน มันมีความที่ อยากจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นพยายามที่จะเหมือนกับ พังทลายหรือ ทำลายกำแพง เพื่อที่จะเข้าไปพยายามที่จะ ไปค้นหา ไปอยู่ในจุดๆนั้นเพื่อที่จะสัมผัสมันในตรงนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลย ยิ่งพยายามเท่าไหร่ก็ดูเหมือนกับ ความเลือนลางหรือความประสบความสำเร็จในตรงนี้มันก็น้อยนิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจำเป็นจะต้องรอให้กาลเวลาเยียวยาและก็เหมือนกับจักรวาลเปิดโอกาสให้กับคุณ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะ ไม่รู้เลยว่าจะเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรยังไงในตรงนี้นะคะ แต่ว่าบอกได้เลยคำเดียวว่าคุณต้องอยู่กับตรงจุดนี้ให้ได้ แล้วก็เรียนรู้กับตรงนี้ให้ได้นะคะในอันนี้นึงอันนี้นี่คือความ ความรู้สึกของเขานะคะ ในฝั่งของเขานะคือเขาเองเขาก็ต้องมีมีความที่รู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเรียนรู้ในตรงนี้จุดๆนี้และทำความเข้าใจกับตรงจุดๆนี้ให้ได้นั่นเอง นะคะ มันจะเป็นพลังงานประมาณนี้นะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า ตัวคุณยังโฟกัสกับชีวิตของตนเองกับเรื่องการงานการเงินของตนเองความมั่นคงความสุขสบาย อยู่เลยในตรงนี้ส่วนตัวเขาเองเขาก็จะไปต้องอ่าเหมือนกับอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะได้รับบทเรียนประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจกับตรงนี้ให้ได้และคุณและเขานั้นจะทำยังไงต่อไปนะคะ The Death ในฝั่งคุณนะคะ The Sun ในฝั่งคุณ The Hermit ในฝั่งคุณ The Judgment Page of Cups The World The Tower Seven of Cups Ten of Pentacles Nine of Swords คือในพลังงานในตรงนี้นะคะคุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับ ยึดติดเสพติดการเริ่มต้นหรือ หรือเป็นพลังงานความสำเร็จในตรงนี้เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นเปิดใจหรือเปิดโอกาสเรียนรู้แล้วยอมรับในตรงนี้ล้วนแต่เป็นความประสบความสำเร็จ คุณเสพติดความสำเร็จคุณเสพติดกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอนาคตของคุณ นะคะ คุณเหมือนกับว่าในตอนนี้เหมือนกับ เป็นพลังงานของคุณของคนที่ต้องการอยากจะหลุดพ้น หรือปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างในพลังงานตัวตนของคุณ เขามองว่าตัวตนของคุณอะ มีความหวังมีความฝันหรือ มี มีอนาคตที่ยังต้องไปอีกไกลนะคะดูเหมือนกับว่าคุณนั้นมีความหวังที่อยากจะ ไปต่อมากกว่าการที่จะหยุดอยู่ตรงนี้ นะคะ เพราะว่าคุณยังเสพติดกับสิ่งที่ อ่าเหมือนกับ จะต้องเป็นเป็นสิ่งที่ต้องสำเร็จจริงๆอ่ะคือในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้ามันจำเป็นจะต้องก่อเกิดจริงๆมันจำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จ มันจำเป็นจะต้องมีความชัดเจนคลุมเครือไม่ได้ค้างคาไม่ได้นะคะคุณจะไม่ยอมรับเลยทันที เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือจะเป็นในเรื่องของ อ่า ชีวิตของคุณ การใช้ชีวิตประจำวันการงานการเงินอะไรของคุณในตรงนี้นะคะ ถ้าหากความสัมพันธ์ในตรงนี้สิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณนั้น ต้อง ล่าช้าหรือเสียเวลาคุณจะไม่สนใจนะคะในตรงนี้เนาะเหมือนกับว่าคุณจะไม่สนใจคุณจะไม่โฟกัสกับสิ่งที่มาถ่วงหรือ มาวุ่นวายอะไรกับคุณทำให้คุณนั้นต้องมานั่งเสียเวลาหรือล่าช้าในตรงนี้ไปหรือเสียโอกาสไปในตรงนี้คุณจะไม่สนใจเลย ส่วนในตรงนี้นะคะในฝั่งของเขานะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะ The World The Tower Seven of Cups แล้วก็ Ten of Pentacles Nine of Swords ในตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามีมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหันแล้วก็มีตัวเลือกตัวช้อยมีทางออกมีทางเลือกที่ทำให้เขานั้นสามารถที่จะ เดินหน้าหรือพัฒนาสานต่อไปได้อีกถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะมีความเจ็บปวดใจก็ตามมันดูเหมือนกับว่า คุณกำลังคิดว่าเขานั้นเป็นตัวถ่วงของคุณอยู่เขาจึงได้เหมือนกับว่าหันหลังเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ทั้งๆที่เขานั้นยังรักคุณอยู่ยังต้องการที่อยากจะไปต่อคุณอยู่ เขาจำเป็นที่ต้องจบกับคุณ จบทั้งๆที่ยังเจ็บนะคะในตรงนี้เนาะอืมนะคะมันเป็นพลังงานนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ เขาจะทำหรือเป็นอีกในแง่มุมหนึ่งอีกในหนึ่งก็คือ เขามองว่าคุณนั้นโฟกัส โฟกัสความสำเร็จ คุณไม่ได้โฟกัสที่เขาเขาก็เลยอยากจะปลดปล่อยคุณให้คุณนั้นไปประสบความสำเร็จของคุณก่อนในตรงนี้ก็ได้นะคะ อืมเขาไม่อยากยื้อเขาไม่อยากรั้งคุณเอาไว้ในตรงนี้นะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกกำลังจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานใด Reconciliation Separation Trust It is safe for you to love แล้วก็ Keep an open mind นะคะ So Family Vesica Pixel Knowledge Memories Color นะคะ คือในตรงนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่า คือบ่งบอกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ ตัวตนของคุณนะคะ ร้องขอ หรือปรารถนาในตรงนี้อยู่นะคะ คือมัน คือมันสามารถสัมผัสได้นะ อืม มันสามารถสัมผัสได้แล้วก็ปลอดภัยกับการที่จะเผชิญ หรือ มุ่งหน้า หรือ หรือ หรือสัมผัสมันอะในตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้มัน บ่งบอกถึงการที่ว่า คุณจะต้องเปิดใจอะอืม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะระแวงจนเกินไปไหมอะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่กำลังจะพบเจอในตรงนี้มันไม่ปลอดภัย มันเป็นสิ่งที่คุณนั้นกังวลใจและกลัวมาโดยตลอดในตรงนี้ แต่ในตรงนี้กำลังจะมาบ่งบอกได้ว่าคุณนั้นควรที่จะเปิดใจนะ เปิดใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณนั้นจำเป็นต้องเผชิญ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นสัมผัสได้ หรือเข้ามาแสดงมาสื่อถึง ถึงความรู้สึก ของคุณอะ คุณแค่เชื่อมั่นและเปิดใจอะในตรงนี้นะคะ คุณแค่เชื่อแล้วก็เปิดใจในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดูโอเคและลงตัวกับ กับใจของคุณแล้วก็ กับความรู้สึกของคุณนั่นเองนะ แล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นเปิดใจแล้วยอมรับแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อต่อไปได้นั่นเอง ในตรงนี้เป็น Soul Family นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นครอบครัว ถึงความลงตัวกัน Vesica Pixel นะคะ แล้วก็ Knowledge ในตรงนี้ก็คือสิ่งรอบตัวสิ่งรอบกาย Memories อืม นะคะ Memories ในตรงนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกความทรงจำ Color สีสันที่สดใส มันหมายความว่า ไอความรู้สึกอบอุ่น หรือความเป็นครอบครัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในตรงนี้มันยังคงอยู่นะ ในระหว่างคุณและเขายังคงอยู่ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะเหมือนกับสละปล่อยให้คุณนั้นไปประสบความสำเร็จก่อน เหมือนกับจะเป็นการเลิกลากัน แต่ว่าความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเป็นความอบอุ่นใจ หรือความหวังดี หรือความรู้สึกดีๆที่ยังมีให้อยู่ตรงนี้ยังคงอยู่ในตรงนี้นะ ยังคงสามารถที่จะหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ สามารถที่จะเข้ากันได้ดีในตรงนี้ได้อยู่นะคะ เท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ ยังเป็นสิ่งใดสิ่งดีๆที่อยู่ในความทรงจำ แล้วก็ยังเป็นความสุขให้แก่กันในตรงนี้อยู่เลยนะคะ มันจะเป็นลักษณะอาการอารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคนะคะ คำทำนายก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถดูได้ที่ ใต้คลิปเนาะในตรงนี้นะคะ หรือต้นคลิปนะคะ จะมีสแกน คิว อาร์ Code เอาไว้นะคะ ดูรายละเอียดไว้ ดูรายละเอียดสามารถดูรายละเอียดได้ที่ต้นคลิปเนาะ หรือไม่ก็ ข้างใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่ต้องการพูดคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ